เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะเราก็มาอยู่ในหน้า Discord ของผู้พัฒนา Last piece นะครับทุกคนหรือว่า Last Pirate นั่นเองนะครับผมทุกคนก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโอวันตินทุกคนนะฮะโอเคก็วันนี้นะผมก็จะมาสปอยอัปเดตนะครับผมล่วงหน้า 1 วันนั่นเองนะครับผมก็แอดมินเนี่ยได้ทำการบอกผมมาแล้วนะครับว่าจะปล่อยอัปเดตเนี่ยวันที่ 27 นะครับผมแต่ไม่ทราบว่าเวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสปอยไว้ก่อนเลยนั่นเองนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมโอเคมานี้อันนี้อันเก่านะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเลื่อนนะครับผมอันนี้มีแล้วโอเคหลังจากนี้นะครับผมนี่เขาได้เพิ่มเข้ามานะครับแคทแต่ผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผลนี้ก็เป็นของล็อบรุจิใช่ไหมนะครับน่าจะใช่นะครับผมอันนี้ผลอะไรนะ diamond หรอไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าจะหลอกหรือเปล่าไม่น่าหลอกครับผมแม่งเลยมานานแล้วนะครับผมมันโกหกนะประมาณนี้นะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นโมเดลของทางผลเพชรนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันคือบอสตัวใหม่หรือว่าจะเป็นผลให้ผู้เล่นกินแต่ดูจากทรงน่าจะเป็นผลให้ผู้เล่นเนาะเพราะว่าเขาทำโมเดลขึ้นมานะครับประมาณนี้ทุกคนอันนี้ก็เป็นเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับนานแล้วอันนี้มอนเหรอมอนใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ว่าอัปเดตนานหรือยังนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้อัปเดตนานหรือยังนะครับ16นะวันที่16เดือน4นะครับ ทุกคนนี่แหละถึงจุด peak แล้วนะครับอันนี้ผมขออภัยนะผมไม่รู้นะครับว่าอันนี้แต่ผมยังไม่เคยเห็นผล diamond นะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำขึ้นมาอาจจะเป็นบอสรอเกิดเป็นบอส diamond หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามาหลังจากเกาะที่เขาเอามาอย่างงี้ไงผมก็เลยไม่รู้ไม่แน่ใจนะแต่เนี่ยแน่ใจเลยทุกคนนั่นก็คือผลของบิ๊กมัมนะครับทุกคน <laughs> หน้าโคตรกี้เลย <laughs> นะครับแล้วก็ลงมานี้จะเป็นงี้โอ้โหเท่นะเท่นะ เนี่ยก็จะเป็นอะไรเนี่ยตัวละครใน Among Us แต่เดี๋ยวเกี่ยวอะไรวะเนี่ยแต่ก็กดไปนะกดให้เขานะไม่รู้เกี่ยวอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นโมเดลมังกรนะครับทุกคนหรือเปล่านะครับนี่โมเดลมังกรนะฮะผมว่ามันค่อนข้างที่จะแลดูหน้าตาปั่นประสาทพอสมควรนะ <laughs> โคตรปั่นประสาทเลยโอเคนี่ทุกคนถ้าใช้ผลบิ๊กมัมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะโอ้โห โคตรเท่เลยทุกคนผมบอกไว้เลยนะเลท่อเอ้ยหล่อเท่มากๆเลยเนี่ย อันนี้นะครับอ๋ออ้างอิงมาจากอันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีผลบาเรียเข้ามานั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ได้อันนี้กับแอดเนาะได้คุยแอดก็จะมีพวกบาเรียนะครับผมมีบิ๊กมัมนะครับหลักๆอันนี้นะอันนี้น่าจะเป็นผลบิสกิตนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้บิสกิตตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบอสหรือว่าเป็นตัวไม้ผู้เล่นนะครับผมแบบว่าแปลงร่างเป็นบิสกิตนะครับอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นบอสก็ได้เนาะอันนี้ครับเรามาดูครับผมนี่แอนิเมชันค่อนข้างที่จะสวยนะฮะสวยเลยสวยเลยนะครับผมโอเคนี่อันนี้ก็เป็นดาบนี้ดาบอันนี้ไม่ใช่เหรอ เซเบอร์เหรอเอ้ยเซเบอร์ oh my god เซเบอร์โออาจจะมีเซเบอร์ในอัปเดตหน้าด้วยนะครับ อันนี้อะไรไม่แน่ใจแล้วก็ผลนะครับผมอันนี้เป็นผลของอะไรวะดูซิขอดูหน่อยเปรบ ผลอะไร ฟึบเฮ้ย what is that หรือหมัดหรือเปล่าเป็นหมัดไอ้นี่อะอะไรวะหมัดแบบมนุษย์เต้มนุษย์เต้ทุยคาราเต้หรือเปล่านะมนุษย์เงือกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดูเนาะ นี่อ๋อนี่เป็น barrier oh my god เลทท่อเป็นบ้านะครับอันนี้ อะไร จะเป็นอะไรวะ เฮ้ยเย็ดเคโคตรเท่ motherfucker เฮ้ยผล barrier มีค้อน barrier ด้วยนะครับผม เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะผมว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสรุปอัปเดตให้เลยดีกว่านะครับที่ผมยังพอรู้นะว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับจากแล้วก็จากใน Discord เนาะที่เห็นคร่าวๆนะครับไอ้ผล diamond นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาหรือเปล่าเนาะแต่ที่อาจจะเข้ามาเลยนะครับก็ผลบิ๊กมัมนะครับผมผล barrier นะครับผมมีเกาะใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มเลเวลนะครับอันนี้ทางนี้ผมก็ได้คุยกับแอดมินเนาะเรื่องเกาะใหม่กับเพิ่มเลเวลนะได้คุยกับแอดมินมาเห็นแอดมินบอกว่าจะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับผมจะจริงหรือเปล่าเราก็ต้องมารอดูนะอาจจะไม่จริงแบบที่ผมพูดนะครับผมบางแบบบางส่วนอะไรเนี่ยบางอย่างครับอาจจะไม่ตรงนะครับแต่ผมได้ลองถามแอดมินมาไงก็น่าจะมีอยู่นี้แล้วก็มีน่าจะดาบใหม่หรือเปล่านะครับผมเซเบอร์หรือเปล่า แล้วก็รอดูกันได้เลยนะครับทุกคนนะในอัปเดตหน้าอาจจะมีไอหมัดนี้เข้ามาก็ได้นะครับผมไอหมัดมนุษย์เต้เนี่ยเราเรียกมันไอมนุษย์เต้ดีกว่านะครับจะได้เป็นเอกลักษณ์ของเรานะแล้วมังกรนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอดูกันนะครับผมในอัปเดตที่จะมาวันที่26 เอ้ย27นี้นะผมว่าค่อนข้างที่จะเป็นอัปเดตใหญ่มากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม